ครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายนะครับผม อันนี้เฮาสิพามาชมนะครับผม พามาชม ที่พักสงฆ์ถ้ำสินชัยครับผม สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ ที่อาจารย์ มาปฏิบัติธรรม มากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บนเขานี่เป็นประจำนะครับ พร้อมทีมงาน มื้อนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีครับ ในช่วงปีใหม่ พาทุกคนขึ้นมากราบสักการะ บูชาหลวงพ่อ อันศักดิ์สิทธิ์อยู่บนภูนะครับผมเนาะ เชื่อว่าสถานที่แห่งนี้นะครับผม คนเฒ่าคนแก่อยู่นี่มันเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้ เป็นเมืองลับแลเก่า นะครับผม เป็นเมืองลับแลเก่านะครับ โอ้ ย่างขึ้นไปก็เมื่อยเติบอยู่พี่น้อง อันนี้เป็นจุดแรกนะครับผม เป็นจุดแรก มีทหารนะครับผม คอยเฝ้า รักษา เพิ่นเอิ้นว่าเทวดาอารักษ์นะครับผม เทวดาอารักษ์ คอยเฝ้า ก่อนไผสิขึ้นไป แห่งนี้ตั้งอยู่ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่น้องนะ เดี๋ยวอาจารย์สิลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าอยู่ตรงใดนะ อันนี้ขอ นั่งเซาพัก พักสักก่อนเนาะ บ่รู้ว่าบันไดมีจักขั้นพี่น้อง ย่างขึ้นมา คุณมีคนมาต้อนรับเฮาแล้ว สายบุญนะครับพี่น้อง สายบุญเฮามา หม่องนี้ถือว่าเป็นไผอยากมาปฏิบัติธรรม ไผอยากมา ทำบุญ อาจารย์ขอเป็นสะพานบุญกราบเรียนเชิญทุกท่านมาได้นะครับเด้อ บ่ไกลจากบ้านเฮา ได้เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ลี้ลับนะครับผม เงียบสงบ วังเวง แล้วก็ เหมาะสำหรับ ท่านใด ที่อยากจะมา ปฏิบัติธรรม มาปลีกวิเวกนะครับผม ขอเรียนเชิญนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่อาจารย์มาเริ่มแรกเลย ไฟฟ้าก็บ่ทันได้มี บ่ทันเข้ามาเด้อพี่น้อง ยังเป็นถ้ำอยู่เลย อันนี้จุดอีกจุดหนึ่งนะพี่น้อง จะพามาอีกจุดหนึ่ง จุด นี้นะครับ ทุกคนมาจะไม่พลาด นะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาเข้าไปเมืองก่อน นะครับผม เป็นจุดขอพรโชคลาภก็คือศาลเจ้าปู่ เจ้าปู่ถ้ำสินชัยที่เพิ่นรักษาอยู่ตรงนี้นะครับผม ที่เพิ่นรักษา เป็นเจ้าที่เจ้าทางเป็นภูมิเจ้าที่ ภูมิเทวดาที่รักษาอารักษ์อยู่ตรงจุดนี้นะครับผมที่อยู่ถ้ำแห่งนี้ความเชื่อของ คนเฒ่าคนแก่แถวนี้เนาะเพิ่นว่ามาขอพร เกี่ยวกับโชคกับลาภเกี่ยวกับการงานใดนะครับผม ถือว่าเพิ่นเมตตากับลูกหลานทุกคนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ชักสิพาลงมาเมืองอีกทีหนึ่งเนาะ ไปข้างล่างขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้เพิ่นเชื่อว่าแม่ธรณีอันนี้กับพระอาจารย์เพิ่นปั้นไว้เนาะ ปั้นด้วยมือนะครับผมปั้นไว้ บันไดจะขันได้นับไว้บ่
โอ้ยบ่
บรรยากาศดีเด้พี่น้อง ถ่ายลงไปข้างล่างมึง อันนี้เป็น ผู้ที่เดินอยู่ข้างหน้านี่เป็น เอื้อยฮักนะครับผมเป็นประธานสายบุญของ นกกระจอกบนโลกกว้างนะครับผมของทีมงานมหาสารคามนะครับผมที่เป็นสายบุญ เริ่มต้น มา บูรณะ ปฏิสังขรณ์ สร้างที่พักสงฆ์แห่งนี้ให้เป็นที่รู้จักนะครับผม สิฮอดกันแล้วพี่น้อง ตั้งแต่ก่อน เริ่มแรกเลยนะครับผม จะเป็นแค่แอบผาเพิ่นว่า เป็นแค่หลืบผานะครับผม บ่ทันมีสิ่งก่อสร้างใดๆทั้งสิ้นนะครับ จนพระธุดงค์ เจ้าอาวาสองค์แรกผู้เพิ่นมาอยู่ เพิ่นมาเริ่มบูรณะนะครับผมเป็นที่ สวดมนต์เป็นที่ภาวนาของเพิ่นนะครับผม จุดนี้ ทุกคนขึ้นมา ถึงมาฮอด ต้องได้มากราบขอพรกันทุกคนนะครับผมมากราบขอพรสักการะ มีความเชื่อกันว่า ทั้งเป็นมงคลและก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา ไผขอเรื่องงาน เรื่องเงินเรื่องโชคลาภนี่ ขอพรจากเพิ่นถ้าบ่เกินกรรม นะครับผม ถ้าบ่เกินกรรมแต่ละคน ถือว่าประสบความสำเร็จกันเกือบทุกคนนะครับผม เพราะว่าอาจารย์ กะล่องมาแล้วนะครับผม ครับผมบัดนี้สิพาย่างไปเมืองจากอีกสถานที่หนึ่งนะครับผม ซึ่งเพิ่นเชื่อกันว่าสถานที่นี้เคยมีปากถ้ำนะครับผมเคยมีคนเข้าไปในถ้ำ มีคนเข้าไปในถ้ำมาก่อนนะครับเพิ่นเชื่อว่าเป็นเมืองลับแลนะครับผมเป็นดินแดนสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์อีกแบบหนึ่งนะครับผม เมืองหลืบผาหีบผานะครับผม สะอาดสะอ้านนะครับผม ตั้งแต่ถ้าเฮามายามเวลาฤดูฝนนะครับผมจะมีน้ำตกลงมานะครับน้ำตกลงมาเนี่ย ตรงนี้นะครับผมตลอดเวลานะครับผมสวยงามนะครับผมเป็นม่านน้ำตกเลยนะครับ เป็นธารน้ำไหล นี่ครับเพิ่นเชื่อว่านะครับผม จุดนี้นะครับเพิ่นเชื่อว่าเป็นจุด หม่องเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์ กับดินแดน อีกดินแดนอีกมิติหนึ่งนะครับหรือบ้านเฮาเอิ้นว่าเมืองลับแลนะครับผมคนเฒ่าคนแก่ที่เพิ่นอยู่แถวนี้ที่เพิ่นเคยอยู่นี่ตั้งแต่กกแต่เฒ่านะครับผมเชื่อว่า สถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นดินแดนแห่งเมืองลับแลนะครับผม เคยมีคนมาใส่บาตรพระนะครับผมแต่พอหันหลังกลับไปแล้วก็บ่เห็นนะครับผม นี่นะครับเพิ่น ว่าเป็นปากถ้ำ นะครับผม อาจจะเป็นปากถ้ำเก่านะครับผม ตั้งแต่สมัยแต่ก่อนนี่ สอบถามจากผู้เฒ่าเพิ่นนะครับผมจากสอบถามจากผู้เฒ่าเพิ่น เชื่อว่าสถานแห่งนี้ตั้งแต่ก่อนนี้เคยเข้าไปได้ครับผม เคยเข้าไปได้เพิ่นว่าข้างในนี่เป็นห้องโถงนะครับผม เป็นห้องโถง เป็นห้องโถงมีถ้วยโสโอชาม มีพระพุทธรูป มีเครื่องนานาพันธุ์นะครับผมให้ใส่ให้เข้าไปกราบสักการะได้นะครับผมให้คนสามารถเป็นการเป็นงานขึ้นมายืมถ้วยยืมซ้ำทั้งนี้ได้ แต่ว่าคนเฮากลับบ่มีสัจจะเพิ่นว่า ยืมแล้วบ่กลับมาคืนเพิ่น เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นก็เลยปิดถ้ำเขาความเชื่อนะครับอันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านเพิ่นเว้ามานะครับผม เพิ่นก็เลยปิดถ้ำเขาบ่สามารถที่สิย่างเข้าไปได้ แต่ว่าครั้งหนึ่งอาจารย์ก็เคยย่างเข้าไปนะครับ ย่างเข้าไปอาจารย์ก็เข้าไปได้แค่เคิงๆนะครับเพราะสิฮอดห้องโถงแต่ก็บ่ฮอดนะครับผมเพราะว่ามันแคบมากแล้วก็ มันมืดนะครับผมมันมืดนะก็เลยบ่ทัน กล้าเสี่ยงย่างเข้าไปปานใดนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพิ่นบอกว่าถ้าผู้ใดอยากสำเร็จในเรื่องของ ต่างๆนะครับใครมีปัญหาชีวิตต่างๆถ้าบ่เกินกรรม เพิ่นว่าถ้ามาหม่องนี้แล้วให้มาขอพรนะครับผมให้มาขอพรเพิ่นว่าให้ขอพร ลองมาจับกล้องเบิ่งเจ้ แต่สิอธิษฐานเนาะสิเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่ง จับกล้องไว้เพิ่นบอกว่าให้มา ขอพรอธิษฐานจิต กับเจ้าถ้ำ วิธีแห่งนี้นะครับผมเราไปให้มาขอพร นะครับผมขอพรกับเจ้าธรรมเพิ่นบอกว่าให้เอามือแตะ กับผนัง นะครับผมมือแตะกับผนังถ้ำแห่งนี้ เราอธิษฐานนะครับผม ในสิ่งที่เฮา มีปัญหาในสิ่งที่เฮาอยากสิขอเพิ่นนะครับผม นะครับผม นี่เพิ่นบอกว่า ถ้าบ่เกินกรรม ถ้าบ่เกินกรรมของแต่ละคน เพิ่นว่าน่าจะสมหวังได้นะครับผมหลักกะบ่เกินกรรมแต่ละคนอยู่ใน ความบ่ประมาทแห่งชีวิตนะครับผมมองนี้คือกัน สามารถตั้งแต่กี้พระธุดงค์หรือพระอาจารย์ที่เป็นเจ้าอาวาสอยู่ปัจจุบันนี้นะครับผมเพิ่นกะมาวิปัสสนานั่งกรรมฐานย่างจงกรมอยู่ตรงนี้แหละครับผม แต่ก่อนเฮามาพ้อเนาะเฮาพ้อเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นหน้าฝนที่ตรงนี้ก็จะมีน้ำย่อยน้ำหยดอยู่ตลอดเวลาเป็นม่าน น้ำนะครับผมเป็นม่านน้ำ เป็นม่านน้ำสวยงามนะครับผมแต่กะลื่นนะครับลื่นแต่ว่า พระที่เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่เพิ่นมีสติอยู่ตลอดเวลาคล้องสติอยู่ตลอดเวลาเพิ่นจะ ถือว่าทางตรงนี้เป็นทางจงกรมเพิ่นนะครับผม เป็นทางจงกรมเพิ่นละกะมือดีขึ้นดี15 ค่ำ8 ค่ำนะครับผมก็จะมี เทวดาลงมาฟังธรรมเพิ่นว่าจังซี่ลงมาฟังธรรม ลงมาอนุโมทนาบุญนำเพิ่นว่านะครับผมณสถานที่แห่งนี้ ถ้าผู้ใดบ่เคยมานะครับผมแนะนำเลยว่าถ้าอยากหาที่สงบสงบใกล้บ้านนะครับผม ที่ปฏิบัติธรรมที่ใกล้บ้านละกะมีสถานที่แห่งนี้ สถานที่ที่เป็นดินแดนที่ ทับมิติอยู่แห่งนี้ ขออาจารย์ขอเป็นสะพานบุญนะครับกราบเรียนเชิญทุกท่านให้มาที่ที่พักสงฆ์ถ้ำสินชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวสิพาเมืองที่ต่อไป ครับณจุดนี้เดี๋ยวอาจารย์สิพามาชมนะครับผมพามาขอพร นะครับกับเจ้าปู่นะครับผมกับศาลเจ้าปู่ ถ้ำสินชัยเนาะเจ้าปู่สินชัยนะครับผมที่เพิ่นรักษา อาณาเขต แห่งนี้อยู่นะครับผม เพื่อกับว่าเพิ่นเป็นภูมิเจ้าที่เจ้าทาง รักษาสันตเขต แห่งนี้นะครับผม เพิ่นจะนะครับมีคนเชื่อว่านะครับผมเพิ่นมาไผอยากมาขอนะครับผมไผมาอยากมาขอพรเพิ่นนะครับผม ในเรื่องโชคเรื่องลาภนะครับผมเรื่องโชคลาภ ก็บ่เคยผิดหวังนะครับผมถึงได้ มาสร้างศาลให้เพิ่นแล้วก็มาสร้างศาลาร่วมสร้างศาลานะครับผมกับสถานที่แห่งนี้นะครับ เรียกว่าอันนี้อาจารย์กับประสบมากับตัวนะครับผมกับลูกศิษย์ลูกหานะครับผม นะครับให้ขอพรตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อสำหรับผู้ใดเห็น นะครับผม อันนี้ก็เป็นทางลงมาแล้วนะครับ เนาะก็ทางลงมาแล้วนะครับ เขาก็จะพากันลงมานะครับผมหลังจากที่เคยไปกราบขอพร องค์หลวงปู่หลวงพ่อนะครับ ผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนทั้งผู้นะครับ ผม นะครับ ผมอันที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ผมก็เป็นอาสมนะครับ ผมเป็น เรียกว่า ปู่ฤาษีนะครับ ผม ที่ มีคนปั้นไว้นะครับ ผมนานมาแล้วนะครับ ผมจนชำรุดสุดพังนะครับ ผม แต่เพิ่นก็ยังรักสมรักษาอยู่ที่นี่นะครับ ผมสำหรับผู้ใดมาปฏิบัติธรรม เพิ่นก็คอยชี้แนะแนวทางนะครับ ผมคอยชี้แนะแนวทางให้นะครับ ผม ก็ต้องขออภัยนะครับ ที่อาจารย์บ่สามารถที่สิปีนขึ้นไปถ่ายให้เมืองได้นะครับ ผมเพราะว่า ด้วย
ทางชัน
ทางมันบ่ให้ปานใดครับ ผมขึ้นไปยากนะครับ นี่แหละที่อาจารย์โพสต์ว่าร่วม สร้างนะครับ ผมปฏิสังขรณ์อมลูกปั้นปู่ฤาษีนะครับ ผม แล้วก็อาสมของท่านไม่นะครับ ผมอาจจะย้อนแสงจักหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ ก็คือตรงจุดนี้นะครับ ผม คือจุดนี้นะครับ ศาลาที่เราเห็นอยู่นี่ครับผม ศาลาที่เราเห็นอยู่นี่ที่หลังคาสีเขียวนี่ตั้งแต่ก่อนนี่ เมื่อ3 ปีก่อนนี่หรืออาจจะนานกว่านั้นที่อาจารย์บ่ทันมาพ้อนะครับ ผมยังเป็นศาลาฮ้างนะครับ ผมยังเป็นศาลาฮ้างศาลาพังเลยก็ว่าได้นะครับ ผม ที่บ่มีไผมาสนใจนะครับ ผมมีแต่ขยะนะครับ ผม แต่ เนื่องด้วยแรงศรัทธา แรงบุญแรงกุศลนะครับ ผม ของกลุ่มญาติมิตรธรรมลูกศิษย์ลูกหานะครับ ผม เลยร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ผมหาแนวทางกับพระอาจารย์ที่เพิ่น ปฏิบัติอยู่สถานที่แห่งนี้นะครับ ผมว่าสิจังใด นะครับ ผมคอยสิเป็นศาลากลับขึ้นมาให้คนใดมาร่วมทำบุญในสถานที่แห่งนี้นะครับ ผม ในเวลาแค่ ปีเดียว
ปีเดียว
ในเวลาแค่ปีเดียวเขาสามารถสร้างเป็นศาลาโรงธรรมได้นะครับ ผมโดย รวมแรงร่วมใจจากญาติ สนิทมิตรธรรมของเฮาทั้งหลายนะครับ ผม ตัวสารทิศนะครับ ผม มาสร้างปีเดียวแล้วนะครับ ผม ถามว่าแล้วดียังกับพระท่านแล้วดีครับผม
ยังไม่แล้วเสร็จ
ยังต้องได้แอมอีกนะครับ ผม เพราะว่าเฮาก็เป็นแค่กลุ่มน้อยๆนะครับ ผม เป็นแค่กลุ่มน้อยๆ ที่ รวมแรงคนละ5 บาท10 บาทนะครับ ผมมารวมสร้างเป็นศาลาโรงธรรมได้จากที่เป็นศาลาล่างนะครับ ผม เป็นศาลาล่างนะครับ ผมแล้วก็พระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผม อยู่ในศาลานะครับ นะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศภายในศาลานะครับ อาจจะบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าเฮาสร้างด้วยใจนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนบริจาคมานะครับ ผม มีให้เห็นนะครับ ผม มีให้เห็นนะครับ พระเจ้าองค์ใหญ่นะครับ ผมหลวงพ่อท่านใจนะครับหลวงพ่อท่านใจนี่ ถือว่าเสร็จแล้วเร็วนะครับ ผม ในวันเดียวนะครับ ที่เพิ่นรอนะครับ ผม อย่างไรที่เฮาร่วมแรงร่วมใจกัน ร่วมบริจาคทุนทรัพย์นะครับ ผม กราบนมัสการครับผมกราบนมัสการพระอาจารย์เปี่ยมนะครับ ผมที่เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่พักสงฆ์แห่งนี้นะครับ ผม อันนั้นเข้ามาถามนะครับ ผมมาขอ ความกรุณานะครับ ถามพระอาจารย์ว่าที่พักสงฆ์ถ้ำสินชัยแห่งนี้นะครับ อยู่ตรงใดนะครับความเป็นมาเป็นยังไงนะครับ เข้ามาฟังจาก เพิ่นเลยนะครับผม
ขอความผาสุขสวัสดีบังเกิดมีแก่ญาติธรรม ทุกท่านทุกคน บ่ว่าสิเป็น ชาว กลุ่มนกกระจอก บนโลกกว้างทุกท่านทุกคนคุณเจมส์คุณสัญญา ก็ตามที่ได้ สอบถามมาคนเก่าคนแก่ โบราณเพิ่นเล่าสืบๆกันมาหลายรุ่นเป็นหลายรุ่นต่อหลายรุ่นว่า สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่เก่าโบราณ เพิ่นสิเน้น ภูมิอยู่นี่เพิ่นสิเน้นไปในด้าน ให้โชคให้ลาภแก่ลูกแก่หลานผู้มากราบไหว้ เพียงแต่ว่าอาจารย์มาอยู่นี่ได้3 ปี3 ปีก็มีแนวคิดว่าสิ สถานที่แห่งนี้มันเป็นสถานที่สัปปายะ ก็เลยจะ มีความดำริความคิด ว่าสิให้เป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรม ชาวพุทธของชาวพุทธที่มีใจใฝ่ในศีลในธรรม ให้เป็นสถานที่รองรับหน่วยงานใดก็แล้วแต่ที่มีความต้องการสิมาปฏิบัติธรรม3 มื้อ 5 มื้อ 7 มื้อก็แล้วแต่ความประสงค์
ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าตรงที่ถ้ำเคยเป็นถ้ำเก่าน่ะเพิ่นเชื่อว่าเป็นสถานที่ ดินแดนเมืองลับแลเก่าแม่นบ่ครับตั้งแต่ก่อนนี่คนสามารถเข้าไปได้แม่นบ่ครับผม
แม่น แต่ก่อนคนนั่นเข้าไปได้ผู้เฒ่ารุ่นเก่าๆเพิ่นเล่าสู่ฟังว่า เข้าไปได้ข้างในด้านในนั่นมีพระพุทธรูปเก่าแก่ หลายหลายต่อหลายองค์ยามสงกรานต์ฤดูสงกรานต์เพิ่นผู้เฒ่าทางในบ้านโนนใหญ่ก็พากันมา สรงน้ำพระเขาเจ้าก็มาพี้ล่ะแต่ว่า วิธีการเดินทางของเพิ่นของผู้เฒ่าแต่กี้ก็มีแต่ย่าง เพราะว่ารถ ยานพาหนะแต่กี้ก็บ่สะดวกเพิ่นก็ย่างทุกปีทุกสงกรานต์เขาเจ้าก็มาสรงน้ำพระ มาขอพรพระ แล้วก็สถานที่แห่งนี้ มีพระคุณเจ้ามาอยู่หลายต่อหลายรุ่น มีจรมาจรไปเป็นที่พักสงฆ์ แต่ว่าที่รู้ๆที่อยู่จริงๆจังๆก็มี หลวงปู่สมัยเพิ่นมรณภาพไปแล้ว แล้วก็หลวงพ่อพังพร เพิ่นก็ชราภาพไปตามอายุกาลของเพิ่น อาตมานี่เป็นรุ่นปัจจุบันที่มาอยู่ อาตมามาอยู่นี่ได้3 พรรษา 3 พรรษา ก็มีความ ตั้งใจที่ สรรสร้างสถานที่แห่งนี้ให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของชาวพุทธทุกท่านทุกคน
ตั้งแต่ที่ตอนพระอาจารย์มาอยู่ใหม่ๆนะครับผมได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์ต้องได้เดินทางไปบิณฑบาตประมาณจักกิโลครับผมไปกลับเนี่ย
7 กิโลครึ่ง
นะครับพี่น้องนะครับพระอาจารย์เนี่ยคือสมถะนะครับเดินทางลงไปนะครับผม
7โล
บิณฑบาตให้แก่ญาติโยม7 กิโลนะครับผม
ถนนหนทางก็ ลำบากจักหน่อยเป็นหลุมเป็นบ่อ บ่สะดวกสบาย
ลำบากมากครับเพราะว่าอาจารย์ไม่เห็นคือกันครับผมสุดยอดครับ จังว่าน้ำจะว่า ลื่นแน่ครับผมหินโขดหินต่างๆนะครับตามที่เห็นนะครับช่วงนั้นอาจารย์มาพอพระอาจารย์นี่เป็นช่วงหน้าฝนนะครับผมทุลักทุเลนะครับผมน่าสงสารพระอาจารย์ครับผมแต่เพิ่นก็ลงไปโปรดพี่น้องนะครับโปรดญาติโยมนะครับผมไปบิณฑบาตทุกเช้าบ่เคยละนะครับผมตามที่เห็นมาจริยวัตรของเพิ่นนะครับ แล้วก็อยากขอกราบถามพระอาจารย์ว่าครับว่าสถานที่แห่งนี้นะครับผมถ้ำสินชัยเฮานี่ตั้งอยู่ไสครับผม
ตั้งอยู่บ้านโนนใหญ่ ตำบลคำพะอุง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม แล้วศาลาแห่งนี้ตอนนี้ที่ยังบ่สำเร็จตอนนี้ยังขาดอะไรอยู่ครับผม
ตอนนี้ก็ที่ มีความ ประสงค์งานช่วงต่อไปนี่อยากแอม ผนัง แอมผนังเสร็จ ก็สิใช้อิฐแดง เป็นหมื่นๆก้อนพุ่นล่ะอิฐมอญเฮานี่ล่ะใส่อิฐแดง ก็อยากบอกบุญยังญาติธรรมไป ให้ซอยกันสร้างให้มันแล้วเพราะว่า เราก็ต้อง แอมต้องปิดให้มิดชิดแหน่จักหน่อย ก็ให้บังแดดบังลมบังฝนได้ ยังแอมกับปูพื้นเท่านั้นล่ะ
ครับ
ก็สิแล้วเสร็จก็โดยความ อนุเคราะห์สงเคราะห์จากคุณเจมส์คุณสนิยาพอล้าน กลุ่มนกกระจอกเทศกลุ่มนกกระจอก
มนุษย์จะสอบนะครับแล้วก็ญาติสนิทมิตรธรรมทุกท่านนะครับที่เห็นคลิปนี้นะครับผมนะครับสามารถเม่นถามใต้คลิปได้เลยนะครับ
ทุกท่านทุกคน นกกระจอก
ผมหรือจะมาโดยตรงนะครับที่สถานที่ที่พระอาจารย์บอกนะครับที่พระสงฆ์ถ้ำสินชัยนะครับผมอยู่
บ้านโนนใหญ่
ครับผม
ตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัย
นะครับผมเชิญมาได้
จังหวัดร้อยเอ็ด
นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาได้ไกลๆบ้านเฮานะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบนมัสการครับเจ้ามีอีกจุดหนึ่งครับพี่น้องจุดอันนี้เป็นจุดคลายแม็กเลยนะครับผม เป็นจุดสุดยอดนะครับที่ทุกคนมาตรงนี้ ต้องมากราบขอพรกับองค์ปู่พญานาคนะครับผม องค์ปู่เกศแก้วนาคราชนะครับผม ที่เพิ่นเอามาประดิษฐ์เอามาสถิตไว้ณตรงนี้นะครับผมไว้ให้ ลูกหลานมากราบไหว้ขอพรนะครับผม ซึ่ง พระอาจารย์พระนิมิตฝันนะครับว่าองค์ปู่เพิ่นมาปฏิบัติ ธรรมอยู่ทั้งผู้แห่งนี้นะครับผม เฮาลูกหลานก็เลย มีความเชื่อนะครับผมเอารูป ปั้นนะครับผม มา ถวายนะครับมาสั่งถวาย เพื่อเป็น ที่ยึดเหนี่ยวนะครับผมให้ลูกให้หลาน ได้มากราบสักการะขอพรนำองค์ปู่นะครับผมแต่อาจารย์บอกเลยนะครับอันนี้บ่ให้งมง่ายเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อผู้ใดมาตรงนี้นะครับผมมาขอพรกับเพิ่นในเรื่องโชคลาภเนี่ย อาจารย์ตอบได้ว่า3งวดติดครับผมที่อาจารย์และก็ทีมงานนะครับผม ที่อาจารย์และก็ทีมงาน ลงมาขอพรนะครับมาทำพิธีแล้วก็มาขอพรเพิ่นนะครับผม เนาะ ศักดิ์สิทธิ์มากครับผม เจ้าปู่ นะครับผม เจ้าปู่เกศแก้วนาคราชนะครับผม ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับบันดาลในเรื่องโชคลาภ เรื่องความรักนะครับผม ที่ตรงนี้นะครับที่พักสงฆ์ถ้ำสินชัยแห่งนี้อาจารย์บอกเลยนะครับว่าผู้ใดมา ถือว่า มาบ่ผิดเที่ยวมาบ่ผิด หวังนะครับผม ได้ทั้งปฏิบัติธรรมได้ทั้งบรรยากาศ ที่โอโซนที่บริสุทธิ์นะครับผม ได้ทั้งขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับผม นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมขอเชิญนะครับผม ขอเชิญ ญาติสนิทมิตรธรรมนะครับผม เชิญเข้ามาปฏิบัติธรรมหรือร่วมทำบุญนะครับผมหรือขึ้นมาเยี่ยมชมสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆบนที่พักสงฆ์ถ้ำสินชัยนะครับผมอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานะครับผม สิมีแต่สิ่งดีๆงามๆกลับขึ้นไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ อาจารย์ ต้องขอ บอกว่าขออวยพรอวยชัยให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ จงพบแต่ความสำเร็จจงพบแต่ความสุขนะครับผมเทพเทวาเทวดาอวยพรทุกท่านนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กด กระดิ่งนะครับสำหรับคลิปจอเจมส์สายมูมหาลาภนะครับผม ในคลิปนี้ไปก่อนเด้อครับเด้อโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกคนครับสาธุครับ